เรากำลังจะไปร้านอาหารแต่ร้านเนี้ยไปสายไม่ได้เลย และข้อห้ามเนี่ย
เยอะมาก เขาเนี่ยได้รับคะแนนแทบบล็อกสูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เป็นร้านที่จองยากมากๆ ต้องมีคนแนะนำมา เพราะเป็นร้านที่มีความ strict มาก ห้ามมาช้า ห้ามฉีดน้ำหอมมา ห้ามใส่หมวก ห้ามใส่รองเท้าแตะ เราอาจจะอยากจะถ่ายทุกอย่างให้ทุกคนดูในรายการปกติของเราเนี่ยแหละ
ห้ามถ่ายแบบพูดคุย
แต่ห้ามถ่ายพูดคุย
ถ่ายได้
ถ่ายได้
แต่ห้ามถ่ายแบบพูดคุย
ห้ามถ่ายพูดคุย จากตื่นเต้นอะจนกลัวกลัวกลัวจุดเครียดไปหมดแล้วเนี่ย
เครียดแล้วเนี่ยพ่อเครียด
จะกินไม่อร่อยแล้วเนี่ย
นี่พ่อเครียดละ
ถึงเวลาเป๊ะ ไป ซูจิตะ